สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาสถานที่ท่องเที่ยวนั่นก็คือเขื่อนภูมิพลนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวเลยของจังหวัดตากค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้เรานะคะ เราได้อยู่เขื่อนภูมิพลแล้วนะคะ แต่ตอนหนึ่งจะเข้าด่านนะคะ เราต้องมาอยู่ตรงด่านนี้นะคะเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกนะคะ
ค่ะ จากที่เราวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถขี่เข้าไปได้หรือว่าจะแวะถ่ายรูปตรงมุมนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็อยู่กันยอดสันเขื่อนภูมิพลแล้วนะคะ แล้วชมวิวรอบๆได้เลยค่ะ
แล้วนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางบ้านนานะคะอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะคะ สามารถชมวิวและถ่ายรูปได้หลายมุมมากเลยค่ะ
หนึ่งสถานที่เที่ยวที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ และยังมีจักรยานคันใหญ่ให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะคะ คือเรือนไทยนะคะถวายในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เชิญดูได้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าสวยมากเลยนะคะ
นะคะ ที่ทางเขื่อนภูมิพลทำถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ